เห็นแล้วสบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้มาอยู่กันที่ช่อง Nika อีกแล้วเช่นเคยกับเกม Guardian Tales อีกแล้วเนาะ มื้อนี้เอามาสุ่ม โอ้สิว่ามาสุ่มบ่วะเพจเฮาโคตรหน่อยเลย แต่กะอยากเฮ็ดคลิปเนาะช่วงนี้งบหมดเลยบ่ได้อุดหนุนเกมซ้ำมีภาระในเฮือนเนาะแต่เฮาก็สิมาสุ่มให้ได้หาเพจกิจกรรมให้ได้เนาะแต่ หวังว่าน้องสิออกมาให้เนาะ หวังว่าได้ น้องนั่นจะฮู้ว่าตัวละครหยังเด้ น่าจะเป็น นั่นก็คือน้อง Little Android ATA AA72 อะไรเนาะ Loli Android น่ารักจะตายเล็กอาวุธคู่ใจของน้องแม่น บูสเปรีย ปืน <laughs> ตัวปลาน้องยิงปลาออกมาว่ะ หน้าหักว่ะสายพีพีบ่วะเฮ้ย เป็นท่าน้ำนี่แหละยาก ถึงตัวแก้ง่ายเนาะ กับบันเพจเฮาสิสุ่มได้บ่นี่หวังว่า ขอให้ออกกล่องทองค่ะมีรุ่นก็พอแล้วเนาะ ได้น้องก่อนก็ดี กดเลยทำไมยังล่ะโลที่หนึ่ง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโลแรกเลยดิแต่ละเทือนโลแรกบ่ค่อยได้เฮ้ย เฮ้ยฮึบ ขอข่าวสารจับรางวัลขอข่าวสารจับรางวัลขอข่าวสารจับรางวัล ขอละ น้อง Android NK MK เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอเฮ้ยเห็นเงาน้องแล้วขออยากเล่น จีน เอาวะ เฮ้ย โลเลขกันมาเลย จำ เฮ้ยตัวละครมากันดีใจแล้วเพชรสำนีเนาะ เฮ้ยออกจะน่ารักเห็นว่าโดนตกอีกแล้ว น้องเลือกเขาอ่ะสงสัยน้องจะอยากอยู่กับเฮา มาจะดูแลอย่างดีเลย เลดน่าหลกที่สุดกับอาวุธอีกแล้วเนาะ <laughs> แต่เพชรหน่อยโคตรหน่อยเลย ได้ประมาณ 2-3 โลนี่แหละรวมเมื่อกี้นี่ ลองเบิ่งอาวุธ เป็นโลที่2ต้องครับ บอกมา มีแววอยู่ป่ะดิ สิได้อยู่ป่ะ เฮ้ยได้ตัวละครมาก็ดีใจแล้วแหละ ชึบโอ้ โห สีทองอันเดียวว่ะ เป็นรางบอกเหตุ แต่ก็ดีใจเลยแหละ <laughs> เกือบโล่งเลยเนาะโอ้เพชรโคตรหน่อยเลยแต่กา เขา ต้องหาเพชรเพิ่มเนาะเพื่อมาสุ่ม ยังบ่อยากแลกแม่เลด แม่เลดนั่นคือวิธีสุดท้ายของเรานั่นเองเนาะ ไม่ตายนั่นเองเนาะ <laughs> มาโลที่3โลสุดท้ายของรอบนี้ ชืบ ของคำว่าบ่ อุ้ยบ่มาว่ะ เฮ้ย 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 มาบ่ ชืบเชื่อโอ้โห โอ้โห ถือว่าประสบผลสำเร็จครึ่งหนึ่ง
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนมาต่อกัน กับตัวอาวุธอีกเนาะถือว่า ไปหาเพจมาจากอารีนานั่นเอง ได้มาเพิ่มอีก2โลก็หวังว่าสิออกกองขาวให้เนาะมาว่า ขอละน้องน้องแอนดรอย MK MK เอ้ยบ่แม่น MK ติ น้อง AA72 Enjoy Little ออกมาว่ะ บูสเปียบ่มาแท้ๆเฮ้ยยังเหลืออีกโลสุดท้ายโลสุดท้ายมักจะมีปาฏิหาริย์ขอ ชื่อ โอ้ โอ้หนึ่งทอง หนึ่งทองเป็นลางบอกเหตุเลยแหละถือว่า ต้องได้ใส่ทางไม่ตายแล้วเนาะ มาอยู่บ่บูสเปีย มาอยู่บ่ มาอยู่บ่ มาอยู่บ่มาอยู่บ่มาอยู่บ่ใส่สูตรจนมั่วแล้ว เดินอ้อมตู้กลับมา จุกก่อนจุกก่อน let's go ทีเผลอไปเลย เฮ้ยเฮ้ย อย่างก่อนลุย ชื่อ เออ โอ้โห ปาฏิหาริย์น่าจะว่าเกิดขึ้นอีกแล้ว เพื่อ นี่ถือว่าทองหลายแต่กะ คือเก่าบ่มีกองขาวให้ลุ้นเลย โอ้ไม่ก็ ฮ่า เขาต้องใช้ทางไม่ตายอีกแล้วสิเนาะ เฮ้ยลองผสมก่อน <laughs> เคยเห็นหมูมันสุ่มมาได้อาวุธแต่มันเอาไปผสมมันได้อาวุธ เขียวเนาะแต่โบเมนตัวละครที่มันได้เลยแหละแต่กะ โอกาสเป็น 0.0001% เนาะที่จะได้สำหรับ อาวุธของน้อง แต่ก็อยากลองผสมเบิ่ง ชื่อ มีแต่อาวุธไว้ขาบ กองเล็บนี่แหละ โก อาวุธเขียวบ่เขียวเขียวหรือบ่ ไปอยาก อุ้ยสเกลเตอร์โอเค ทีมต้องการเอ้ยทีมขาดหลายอยู่ ญาติก็ใส่ <laughs> คือว่า EP นี้เกลือเนาะแต่กา ประสบผลสำเร็จเครื่องหนึ่งเนาะอาวุธนั่นน่าจะได้ไปแลกหลังท้ายนี่แหละ เนี่ยสิเก็บเพจสิทันอยู่บ่กับ เจ้หน้ายิ้มเนาะ ผู้ มักแตงโมสองหน่วยเฮ้เป็นอะไรเนาะหมู่เพื่อนคือว่าเกลือได้นี่ สำเร็จ 50% เนาะยังบ่ได้อาวุธซ้ำน่าจะใช้แม่เหล็กเนาะ เป็นอะไรกาฝากติดตามช่อง Nika ไว้ในเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กด Subscribe ให้คนเด้อ
Oh yeah.
แล้วเจอกันบาย
Be crazy for me, make me shine on you. You gotta see me when you hear my music. I'll be there for you, no matter where you go. How do you see me from your point of view? I see your heart.